สวัสดีครับ การเคาะเกสรอินทผลัมแบบบ้านๆแบบไม่มีเครื่องดูดฝุ่นครับก็ใส่ถุงที่เราตัดมาเนี่ย เคาะนะครับทีนี้ เคาะนะฮะนี่ เกสรก็อยู่นี่ครับนี่นี่นี่คือตัวเกสร แล้วก็ใส่ ผึ่งลมไว้ครับใส่แล้วก็ใส่ถุงผึ่งลมมันก็จะหล่นลงมาใส่กระดาษอีกเอากระดาษรอง ไว้แล้วก็ผึ่งลม เคาะอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ ยี่ก็ยี่ แล้วก็จะร่วงเกสรก็จะร่วงลงถุง ร่วง ร่วง นี่ครับแบบง่ายๆแบบบ้านๆเคาะเกสรครับแล้วก็เอาเกสรตัวนี้ มันเยอะเราไม่ต้องผสมแป้งนะครับเอาไปพ่นเลย มันใส่ จันตัวเมียที่เราเตรียมไว้ที่มันแตกแล้ว โอเคครับส่วนแม่มณิดาครับผม เปิดสุวรรณคูหาครับ